เห็นไหมคะ ฝนตกมาแล้วค่ะ ฝนตก ดอกไม้ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ก็เป็นอีกวันที่รอคอยนะคะ ดูสายฝน แล้วก็มีแสงแดดอ่อนๆด้วยนะคะ โอ้โห ดูเป็ดเล่นน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ดูน้องเป็ดเล่นน้ำ อืม ดูน้องห่านก็เล่นน้ำด้วยนะคะ เห็นไหมคะ อ่า น่ารักจังเลย โอ้ย อายฝนซอกแซกเลย โอ้โห ดอกไม้ได้รับ น้ำฝนโดยที่ไม่ต้องให้น้ำนะคะ โอ้ สดชื่นจังเลย โอเค ฝนตกแบบไม่ได้บอกใครนะคะ อ๋อ จริงๆเลย เข้าไปนอนกลางวันได้ยินเสียงฝน นะ ให้น้ำเรียบร้อยเลยนะคะ ดูสิคะ อันนี้ยังเก็บไม่เสร็จเลย อันที่ อ่า แก่ไปแล้วยังไม่ได้เก็บเลยฝนตกมาให้ละ อืม เนี่ย เป็นอะไรที่ชุ่มฉ่ำนะคะ ฝนตกเห็นไหมคะ โอ้ เอาความชุ่มฉ่ำมาให้ดอกไม้แล้วเห็นไหมคะ ไม่ต้องให้น้ำเลยวันเนี้ย ไม่ต้องให้น้ำเลยค่ะ เป็นอะไรที่ สดชื่น เห็นไหมคะ โอ้ สายฝนอ่อนๆ เห็นไหมคะ ดูเป็ดเล่นน้ำ ฝนตกตก ดูน้องห่านจะมาคอยอาหารนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย รู้ รู้หน้าที่นะคะว่าเราต้องให้อาหาร แต่ว่า ยังนั่นอยู่ก็เลยไม่ให้ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าโปร่ง ตกไม่แรงนะคะ ตกพอแฉะๆ เห็นไหมคะ อากาศกำลังสบายสบาย เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ ฝนโปรยๆ ท้องฟ้าเหมือนกับจะเปิดนะคะ แต่ก็ไม่เปิดนะคะ แต่ก็ยังมี ไอฝนอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ฝนแบบนี้แหละทำให้ไม่สบาย เห็นไหมคะ แต่ว่าลมเย็นสบายมากเลยนะคะ ลมเย็นสบายเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ ไม่ต้องอ่า อะไรนะคะ ไม่ต้องเปิดพัดลมค่ะ กำลังอากาศกำลังดี เห็นไหมคะ นี่เป็นอะไรที่สวยงามนะคะ ท้องฟ้าโปรยปราย เหมือนจะเปิดแล้วว่าฝนไม่ตกนะคะ แต่มันก็ยังมีตกอยู่นะคะ นี่ แล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อฝนตกเราก็มาชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ชมบรรยากาศข้างในกัน นี่ บรรยากาศสวยงามมากนะคะ นี่บรรยากาศ ดูดอกไม้สวยๆ ชมดอกไม้สวยๆ เห็นไหมคะ นี่ ดอกกล้วยไม้สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ในบ้านอุ่นนะคะ ในบ้านอุ่นสบาย นี่ก็จะประมาณนี้ แต่เป็นวิวข้างนอกนี่จะสวยงามมาก เห็นไหมคะ มีลมมาแล้วนะคะ แต่ก็ว่าไม่ถึงกับต้นไม้ดอกไม้ของเราต้อง อ่ามาโดนเหมือนครั้งก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ นี่ดอกอ่ากล้วยไม้นะคะ นี่ดอกกล้วยไม้นะคะ ที่ ที่แตกที่แตกอะไรนะคะ แตกอ่า เขาเรียกว่า แตกหน่อ เห็นไหมคะ นี่ จะเกิด อ่าเห็นไหมคะ นี่ กำลังจะแตกเห็นไหมคะ กิ่งนี้ กิ่งนี้ เดี๋ยวก็จะไปหาที่ปักขึ้นมาแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ อ่า ตอนเย็นๆนะคะ กับสายฝน เห็นไหมคะ นี่ แดดเริ่มจะมาแล้วนะคะ แดดเริ่มจะมาแล้วนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆไปก่อนนะคะ แดดมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ กำลังสวยงามเลยนะคะ ดอก กล้วยไม้